สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากบทความของการตลาดวันละตอนมาคุยกันค่ะ
สวัสดีครับ เรื่องอะไรน่าสนใจครับวันนี้
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือ เอ ไอ ของ Google ค่ะ ชื่อ NotebookLM ที่เขาใช้สร้างเคสเอ่อ เอ ไอ News Desk นะคะ
อ๋อ ที่มีผู้ประกาศข่าว เอ ไอ ชื่อปัญญากับประดิษฐ์ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย ประเด็นคือมันสามารถเปลี่ยนเอกสารธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นบทสนทนาได้เลย
น่าทึ่งมากครับ
ใช่ค่ะ เราก็เลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อย จากข้อมูลในบทความนั้น ว่าเจ้าเครื่องมือนี้มันทำงานยังไง มีข้อดีข้อจำกัดอะไรที่เราควรรู้บ้าง
ได้เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก จริง ๆ แล้ว NotebookLM เนี่ยก็คือ เอ ไอ จาก Google ที่เอ่อถูกออกแบบมาเพื่อแปลงข้อมูลที่เป็นข้อความ
ข้อความอย่างเดียวเลยเหรอคะ
หลักๆ ใช่ครับ เช่น พวกรายงานบทความหรือแม้แต่บันทึกการประชุมเนี่ย มันจะแปลงให้กลายเป็นสคริปต์เหมือนมีคนสองคนคุยกันอยู่
อ๋อ เหมือนปัญญากับประดิษฐ์ในเคสนั้นเลย
ถูกต้องครับ อันนั้นคือตัวอย่างการใช้งานที่ชัดเจนมากๆ ตามที่บทความบอกไว้เลย
ฟังดูมีประโยชน์มากเลยนะคะ เหมือนลดเวลาเตรียมสคริปต์ไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ ช่วยได้เยอะ
แต่มีคำถามค่ะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวหนังสือแล้วคะ แบบมีตาราง มีกราฟ มีรูปภาพเยอะๆ ปนอยู่ด้วย มันจะยังโอเคไหม
เอ่อนั่นเป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญที่บทความก็ชี้ไว้เหมือนกัน
ค่ะ
คือ NotebookLM ตอนนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีที่สุดกับข้อมูลที่เป็นเอ่อข้อความล้วนๆครับ text ล้วน
อ๋อ
ๆ ถ้าเอกสารมันซับซ้อนมากแบบมีตารางเยอะๆ สมการหรือรูปภาพแทรกอยู่เนี่ยเอ่อการประมวลผลมันอาจจะไม่สมบูรณ์
หมายถึงอาจจะสร้างบทสนทนาออกมาไม่ครบถ้วน
ใช่ครับ หรืออาจจะข้ามข้อมูลส่วนนั้นไปเลย อันนี้ก็ถือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่เอ่อผู้ใช้ต้องรู้ไว้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าคุณภาพข้อมูลต้นทางนี่สำคัญมากจริงๆ
สำคัญมากครับ
แล้วเรื่องจำนวนคนคุยล่ะคะ อย่างปัญญากับประดิษฐ์นี่คือสองคนเนาะ
ครับ
ถ้าเราอยากได้แบบเอ่อจำลองคุยกันหลาย ๆ คนทำได้ไหมคะตอนนี้
อืม ตอนนี้ยังครับ NotebookLM เนี่ยรองรับแค่บทสนทนาระหว่าง เอ ไอ bots สอง ตัวเท่านั้น
อ๋อ แค่สอง
ใช่ครับ ยังสร้างแบบคุยเป็นกลุ่ม หรือมีคนร่วมวงเยอะๆ ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งสำหรับงานที่ต้องการคนคุยเยอะ
โอเคค่ะ จำกัดที่ สอง คน แล้วทีนี้การจะทำให้บทสนทนามันออกมาเอ่ ดูเป็นธรรมชาติ หรือมีสไตล์แบบที่เราอยากได้ล่ะคะ มันยากง่ายแค่ไหน
การปรับโทน ปรับสไตล์เนี่ยต้องอาศัยสิ่งที่เราเรียกว่า prompt ครับ หรือก็คือคำสั่งที่เราป้อนเข้าไป
พร้อมนี่เอง
ใช่ครับ บทความเขาก็เน้นย้ำว่าผู้ใช้อาจจะต้องแบบว่าลองผิดลองถูก ปรับแก้ prompt หลายครั้งหน่อย
อืม ต้องลองไปเรื่อย
ครับ เพื่อให้ เอ ไอ มันเข้าใจ แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกับที่เราต้องการมากที่สุด มันไม่ใช่แค่กดปุ่มเดียวแล้วได้เลย
ๆ ต้องมีทักษะในการเขียน prompt ด้วย
ถูกต้องครับ ต้องสื่อสารกับ เอ ไอ ให้ชัดเจนว่าอยากได้อะไร
แสดงว่าถึงจะมีเครื่องมือช่วย แต่สุดท้ายคนใช้ก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดี
ใช่เลยครับ
จริง
ถูกต้องครับ บทความมองว่ามันเป็นเครื่องมือช่วยร่างโครง หรือสร้างไอเดียตั้งต้นได้ดีมากนะ ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะ
ค่ะ
แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะดีแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับ สอง อย่างหลักๆ เลย คือ หนึ่ง. คุณภาพข้อมูล Input ที่เราใส่เข้าไป
ค่ะ
และ สอง. ความชัดเจนความละเอียดของ prompt ที่เราใช้สั่งงาน
พอเห็นภาพข้อดีข้อจำกัดแล้วนะคะ ถ้าจะลองใช้จริงๆล่ะคะ ขั้นตอนมันยุ่งยากไหมสำหรับคนทั่วไป
จริง ๆ ไม่ซับซ้อนเลยครับ เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ NotebookLM ก่อนเลย
ค่ะ
จากนั้นก็อัปโหลดไฟล์เอกสารที่เรามี หรือจะใส่เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ก็ได้ วิดีโอ YouTube ก็ได้ หรือจะแค่ Copy ข้อความมาวางก็ได้
ได้หลายแบบเลย
ใช่ครับ แต่ก็ย้ำอีกทีว่าข้อมูลที่เป็น text ล้วนๆ จะให้ผลดีที่สุด
โอเคค่ะ พอใส่ข้อมูลไปแล้วขั้นต่อไปคือ
คือการเขียน prompt ครับ ตรงนี้สำคัญมาก
ต้องละเอียดแค่ไหนคะ
เช่นเอ่อช่วยสรุปประเด็นสำคัญ ห้า ข้อจากบทความนี้ให้หน่อยสำหรับทำพอดแคสต์
อ๋อ บอกเป้าหมายไปเลย
ใช่ครับ หรืออย่างเคส เอ ไอ News Desk ก็อาจจะ prompt ว่าให้ เอ ไอ บอทสองตัวชื่อปัญญากับประดิษฐ์นะ คุยกันเรื่องผลวิจัยในเอกสารนี้ เน้นไปที่ระเบียบวิธีกับการตีความผลอะไรแบบเนี้ย
ยิ่งละเอียดยิ่งดี
ยิ่งดีครับ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งตรงใจเรามากขึ้น
แล้วพอ เอ ไอ มันสร้างออกมาให้แล้ว เราเอาไปใช้ได้เลย หรือว่าปรับแก้ต่อได้อีกไหมคะ
ระบบจะสร้างเป็นไฟล์เสียงบทสนทนาออกมาให้เรากดฟังได้เลยครับ
ดีจัง
ถ้าฟังแล้วแบบ อืม ยังไม่ถูกใจ รู้สึกว่ายังไม่ใช่ ก็ใช้ prompt สั่งปรับแก้เพิ่มเติมได้อีก
แก้ได้เรื่อย
ทำซ้ำได้ครับ จนกว่าเราจะพอใจกับผลลัพธ์ แล้วค่อยดาวน์โหลดไฟล์เสียงไปใช้ หรือแชร์ต่อได้เลย
ๆ สรุปแล้ว NotebookLM ก็นับว่าเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ช่วยเปลี่ยนกองเอกสารให้กลายเป็นบทสนทนา เอ ไอ แบบปัญญากับประดิษฐ์ได้เร็วขึ้นจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเอ่อข้อมูลที่เราป้อนเข้าไป กับความสามารถในการเขียน prompt ของเราเองเป็นสำคัญเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อไปอีกประเด็นหนึ่งนะ ที่ผมว่าน่าสนใจมาก
ค่ะ
ในเมื่อคุณภาพของบทสนทนาที่ เอ ไอ สร้างขึ้น มันผูกกับข้อมูลต้นฉบับ แล้วก็คำสั่งที่เราป้อนเข้าไป
ค่ะ
ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า ถ้าข้อมูลต้นทางที่เราเอามาใช้เนี่ย มันอาจจะมีความไม่สมบูรณ์อยู่ หรืออาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างแฝงอยู่ แบบที่เราอาจจะไม่ทันระวัง
อืม ประเด็นนี้ลึกซึ้งนะคะ
ใช่ครับ มันจะส่งผลต่อบทสนทนาที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมายังไง แล้วบทบาทของผู้ใช้อย่างเราๆเนี่ย ควรจะอยู่ตรงไหน ในการคัดกรองข้อมูลเหล่านั้น หรือแม้แต่การตีความสิ่งที่ เอ ไอ มันสรุป หรือสนทนาออกมาให้เราฟัง อันนี้น่าคิดต่อครับ